สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับตอนนี้ เอ่อ จะพาไปที่ บ้านที่ทำหลังคาให้กับบ้านของปุ้ยเองนะคะ คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า จ้างทุกอย่าง <laughs> แม้แต่การเก็บใบตองไผ่เป็นตับจนถึงกระทั่ง การ จ้างคนมามุงหลังคาทุกอย่างนะคะ คือจะเล่าแบบนี้ค่ะว่าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กที่จำที่จำความได้นะคะ เท่าที่จะจำความได้เนี่ย คือทุกทุก ทุกบ้านคือตรงเนี้ย เขาจะ เขาจะเป็นบ้านหลังคาตองตึงกันหมดเนาะ แล้วก็ลักษณะการที่จะเปลี่ยนหลังคาบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนกับการเอามือการเหมือนเกี่ยวข้าวอะค่ะ วันนี้บ้านฉัน วันนี้บ้านเธอประมาณสี่โมงเย็นเงี้ยค่ะ เออสี่ตีสี่ขอพูดผิด ประมาณตีสี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะขึ้นหลังคากันแล้วก็ก็จะต่อยเสียงต๊อกต๊อกต๊อกอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อบ้านหลังนี้เปลี่ยนหลังคา พอบ้านหลังนี้เปลี่ยนหลังคาอย่างเงี้ย ทุกบ้านก็จะมาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นบ้านหลังอื่น พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหลังนึง แล้วก็ก็จะทำอาหารเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วเนาะ จะประมาณนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันมันก็เหลืออยู่แค่หลังเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหลังเนี่ยหมายความว่าที่อนุรักษ์ไว้เนี่ยก็จะต้องใช้งบประมาณอะไรทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันในแต่ละปีนะคะ อ่ะเดี๋ยวอุ้ยพาไปดูว่าบ้านหลังไหนที่ทำนะคะ เหลือไม่กี่หลังแล้วค่ะในเมืองปอนนะคะ ตามไปกันเลย แล้ววันนี้ก็จะสาธิตให้ดูกันด้วยว่าเอ่อเขาทำกันยังไงเนาะวิธีการ ก็จะเป็นการลงมือทำครั้งแรกอีกเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะไปดูกันเลยค่ะ เราจะลงมาในซอยเล็กๆนะคะ นี่นี่ก็บ้านเก่าเหมือนกันนะคะ บ้านเก่าเหมือนกัน ซอยเล็กๆตรงนี้วันนี้นัดป้าเขาไว้แล้วนะ นัดคุณป้าไว้แล้วว่าจะ เอ่อ มาฝึกทำ ไผ่ตองด้วย เอ๊ะอยู่บ้านหรือเปล่าจ๊ะเอ๋ หมามันแต่ครบ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านที่ปุ้ยนัดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังใบตองที่ไปเก็บมานั่นเองนะคะ เอ่อตรงนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้เนี่ยน่าจะได้ประมาณ หกสิบตับนะ ในหนึ่งวันนะคะ ประมาณหกสิบตับ อันนี้ไปเก็บมาเช้านี้เองนะคะ ถ้าช่วง ช่วงเช้าเช้าเนี่ยก็จะเอ่ น้ำค้างลงเนาะใบตองก็จะ ถูกเก็บมาอย่างนี้นะคะมาไว้ได้ประมาณครึ่งวันหนึ่งวันไว้ได้นะคะแล้วก็คอยหมั่นรดน้ำมันนะคะก่อนที่จะเอาไปทำเป็นอ่าเป็นตับนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่รดน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความกรอบแล้วก็ทำไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้อุปกรณ์ก่อนเนาะว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างในการทำใบตองได้หนึ่งตับนะคะก็จะมี นี่ ตอกนะคะ จะมีความหนานิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันจะไม่บางมากนะคะ ความหนาประมาณ อ่าสองมิลน่าจะได้นะคะ ความหนาแล้วก็มีความยาวประมาณนี้นะคะ
นี่
อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ เรียกว่าไม้หลูกก้านนะคะจะมีความยาวที่ประมาณ สองเมตรนะคะ ก่อนที่จะเอามาทำแล้วเนี่ยก็คือไปตัดจากในป่าเสร็จใช่ไหมแล้วก็ ไปฟันเสร็จปุ๊บก็จะมีการเผาให้ตรงเนี้ย ให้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 ตรงเนี้ยมัน ไม่ให้บาดมือนะคะไม่ให้เจ็บมืออะไรประมาณนี้มีความเรียบขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ นะคะก็จะประมาณนี้อันนี้สวย ตัดหัวเรียบร้อยนะคะตัดหัวเรียบร้อย อ่าทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ไล่ก็สี่ห้าสี่
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยทำยังไงนะคะ เริ่มอันแรกนะคะจะต้องใช้ใบตองแค่หนึ่งใบเนาะ
ไล่เริ่มแรก
พับ เอาหางของใบตองพับลงกับไม้นิดนึงนะคะแล้วก็จากนั้นใช้ใบตองสองใบเนี่ยดูใบตองสองใบนะคะ อ่าเสียบไม้ลง ตรงกลางนะคะแล้วก็เก็บไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะหลังหลังจากนั้นเสียบ ไม้ลงไปอีก นะคะ แล้วก็กะขนาดเอา อ่าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็
อ่า
นี่
เริ่ม
นี่นี่คือเริ่มแรกนะคะจากนั้นก็ ใช้ใบตองเราจะใช้ใบตองทีละสองใบก็จะเลือกหน่อยนะคะใบที่เป็นรูเนาะเราจะอยู่ข้างในนะคะใบที่เป็นรูรูอยู่ข้างในใบข้างนอกจะต้องสวยนิดนึงเนาะ แล้วก็วางทับกัน ค่ะเสียบไม้ลงไป ใช้ไม้อีกอันนึงค่ะ เสียบลงไป เสียบให้ได้ทั้งข้างข้างล่างด้วยนะคะเพราะใบไม้มันจะต้องเป็นเป็นชั้นที่เป็นวางเป็นตับกันอยู่นะคะ อ่าขั้นต่อไป เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นอกจากขายแล้วก็ต้องทำใช้เองด้วยนะคะ นี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นสุดท้ายก็เหมือนเริ่มแรกเลย ใช้ใบตองแค่หนึ่งใบนะคะ ที่จะมาประกบหัวท้ายเนาะ นี่เราใช้ใบตองแค่หนึ่งใบ พับครึ่งนะคะ ประกบท้ายค่ะ พับตอกเก็บไปข้างหลังนะคะ ใช้ตอกอีกอันนึง เสียบลงนะคะ เสียบลง หลังจากนั้นก็ เสียบลงไปเลยค่ะ อ่า ทีนี้ก็เก็บไปไว้ด้านหลัง สอดสอดเก็บตอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยหนึ่งอัน ค่อนข้างจะยากนะคะ ปุ้ยลองดูละ <laughs> มันจะต้องมีการหมุนไม้นะคะ ซึ่งไม้มันตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้บางที่เราจะหมุนได้ คือทุกอันน่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องใส่ถุงมือนะคะ มัน มันเจ็บมือจริงๆนะคะ แค่ แค่หนึ่งอันที่ปุ้ยลองหมุนน่ะ กลัวมันบาดมือด้วยอ่ะนะคะ การจิ้มลงไป ถ้าไม่รู้ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งสำคัญมากนะคะ การจิ้มลงไปในแต่ละตำแหน่งเนี่ย แต่ละจุดเนี่ย ใบตองมันเท่ากันหรือยังทั้งข้างหน้าข้างหลัง มันจะต้องใช้ความชำนาญตรงนี้ค่ะทุกคนที่แบบ โอ้ มันต้องเก่งอ่ะ ต้องเก่งจริงนะคะ แล้วก็ต้องมีองค์ความรู้ที่แบบเยอะจริงๆนะคะ โห ไม่เคยเรียนเลย แล้วก็คิดที่จะมาทำเป็นองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ย เริ่มตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าสายไปนิดนึงนะ <laughs> โอเค เย้ เสร็จไปแล้วค่ะ